เฮ้ย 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 ทำอะไรกัน โอ้ย โอ้ย บ้านตากับยายจะยังอยู่ดีไหม หึ มันได้กลิ่นอะไร ผมว่าผมได้กลิ่นแมว กูก็ว่ากูได้กลิ่นแมว บ่ลูก กลิ่นแมวหรือกลิ่นไก่หรือกลิ่นหยัง ฮะ สืบอยู่ครับ ผมสืบอยู่ครับ ผมว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะ สิอยู่แถวนี้จังได๋ คันอยู่เขาก็แล่นหนีแล้วล่ะป่านนี้ ซุมเจ้าสองตัว เขาหนีแล้ว อีสิดมคักไหล สวยกะดมคือกัน สวยว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้ สิอยู่แถวนี้จังได๋ คันอยู่เขาก็หนีแล้วล่ะ เขาตื่นป่านนี้ ซุมเจ้าสามตัว เขาตกใจแล้วป่านนี้ ไม่รู้ครับ ผมต้องสืบก่อนเนี่ย ผมดมก่อนเนี่ย แถวนี้แหละ มันหยามกันเกินไป ต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน ต้องอยู่ตรงนั้นแน่นอน เขาสิถ่าอยู่ติ เขาก็สิไปแล้วตั๊ว คันสิแมวก็ได้ ทำแบบนี้มันหยามกันเกินไป ไม่ได้หรอก ต้องหาก่อน จะมาหยามกันอย่างนี้ไม่ได้ เราคือผู้พิทักษ์ตายายนะ มาทำแบบนี้กับบ้านกับตายายไม่ได้นะ สวยว่ามันต้องอยู่แถวนี้ สวยนี่ภาษาอีสานบ่ สวยว่ามันก็ต้องอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ <laughs> โอ้ย ผู้พากย์ก็อยากพากย์ <laughs> ผมว่านั่งรอแถวนี้ก่อน มันต้องมาอีกแน่นอน พ่อก็ว่าจั่งซั้นล่ะลูก เออ แม่กำลังดมอยู่นี่ล่ะ เออ พ่อแม่เว้าลาว ลูกเพิ่นเว้าไทยเนาะ แนวใดวะ แถวนี้ล่ะ แถวนี้ล่ะ มันคือสิบ่มุดดินหรอกติ ฮะ หมาเห่าอยู่ไส เมื่อกี้ผมมาเห็นนะ แต่หายไปไหนไวลิบเลย ทำไมกลิ่นมันยังอยู่นะ ขอดมอีกสักหน่อย พ่อก็ว่าอย่างนั้นแหละ พ่อก็ว่าดมอีกสักหน่อย เหมือนกลิ่นมันโชยมา มันจะอยู่บนบ้านตากับยายหรือเปล่าเนี่ย เออ แอบนั่งมองสักหน่อย น่าจะอยู่แถวนี้ ดมดมดมต่อ เข้าไปแล้วเหรอลูก เขาเห็นตัวเองสามตัวน่ะ เขาก็หนีกระเจิงแล้วล่ะ แมวน่ะ เขาตกใจ พอแล้วล่ะ เขาไปแล้ว ไม่ได้ครับ ผมต้องสืบ สืบจนกว่าจะรู้ สืบจากกลิ่น เนี่ย มันติดจมูกมากเลยกลิ่นน่ะ กะสิติดตั๊ว เอาดังทุยปานนั้นเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ ผมกลัวเขามาทำอะไรบ้านตายาย เขาไม่ทำอะไรหรอก คนที่จะทำมันก็คือตัวเองอะ พากันกระโดดเกาะบ้านตายายน่ะ เฮ้ย เออ ฉี่สักหน่อยเลยนี่ เป็นไงล่ะ <laughs> สืบ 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 เอา สืบไปสืบมากินหญ้าเนาะ แต่แม่น โอเค โอเค